ระบบบริการพื้นฐาน พระราชบัญญัติสภาตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบล พ.ศ. 2537 และพระราชบัญญัติกำหนดและขั้นตอนการกระจายอำนาจ 1. การคมนาคมขนส่ง องค์การบริหารส่วนตำบลท่ากระเสริม มีเส้นทางการคมนาคมขนส่งทางบก ตามเส้นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2183 ห่างจากที่ว่าการอำเภอน้ำพองประมาณ 14 กิโลเมตร มีถนนภายในพื้นที่แยกเป็น ถนนคอนกรีตเสริมเหล็กจำนวน 53 สาย ถนนลาดยางเชื่อมระหว่างตำบลจำนวน 4 สาย ถนนดิน ถนนลูกรังจำนวน 29 สาย ถนนเข้าสู่แหล่งพื้นที่ทางการเกษตรจำนวน 52 สาย ไฟฟ้า ทุกหมู่บ้านในตำบลท่ากระเสริม มีไฟฟ้าเข้าถึงทุกหมู่บ้านและทุกหลังคาเรือน แต่จำนวนเขตไฟฟ้าแรงต่ำบางหมู่บ้านมีไม่ทั่วถึงเท่าที่ควร เนื่องจากหมู่บ้านมีการขยายบริเวณใหญ่ขึ้น การประปา องค์การบริหารส่วนตำบลท่ากระเสริม สามารถผลิตน้ำประปาและให้บริการผู้ใช้ภายในเขตตำบลท่ากระเสริมได้อย่างทั่วถึง และมีโครงการที่จะปรับปรุงระบบการผลิต และการขยายเขตให้บริการออกไปให้กับประชาชน ได้ใช้น้ำจากกิจการที่สะอาดและได้มาตรฐาน สามารถให้บริการได้อย่างทั่วถึงมากยิ่งขึ้น การสื่อสารโทรคมนาคม มีเสารับสัญญาณโทรศัพท์จำนวน 7 ต้น